สวัสดีครับ วิเคราะห์เกมกับมาเฟียเชียร์หงส์นะครับ นัดนี้ลิเวอร์พูลนะครับไปเยือนนะครับ เซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซนะครับ ถือว่าเป็นของแสลงสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ ไม่สามารถชนะใครมา สี่ นัดติดต่อกันนะสำหรับเกมเยือนนะครับ ถ้านัดนี้นะครับไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับลิเวอร์พูลก็จะเป็นทีมนะครับทำลายสถิติของตัวเองนะครับในเดือนธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับที่ไม่สามารถชนะใครในสำหรับเกมเยือน ห้า นัดติดต่อกันนะครับ เรามาดูนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของคริสตัลพาเลซนะครับคริสตัลพาเลซมาในระบบของ สี่ สี่ สอง นะครับ มีกวยต้านะครับในผู้รักษาประตูนะครับ ฟานบองโคแบ็กซ้ายนะครับ เคฮิล คูยาเต้นะครับคายนะครับ นี่เป็นเด็กเก่าของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนแดนกลางนะครับจะมีชลุปนะครับ มิมิลิโยเทวิชนะครับ แม็กอาเธอร์ แล้วก็เอเช่นะครับสำหรับกองหน้าก็เป็นตัวอันตรายสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ซาฮาและอายิวนะครับ อันนี้ก็เป็นที่คาดการณ์นะครับที่จะแข่งสำหรับคืนนี้นะครับ ก็จะมีตัวอันตรายนะครับก็คือซาฮานั่นเองนะครับที่ลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับ แล้วก็มีเด็กเก่าของลิเวอร์พูลด้วยครับคือมาร์ตินเคลลี่นะครับ ต้องรอดูว่าโอกาสจะได้ลงหรือเปล่านะครับ ส่วนคริสเตียนเบนเทเก้นะครับติดโทษแบนสำหรับฤดูกาลสำหรับนัดนี้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนหงส์ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมามาดูฝั่งทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูประกอบด้วยเอลิซงนะครับ back four นะครับก็จะมีมาติฟ ฟาบินโย เทรน แล้วก็โรเบอร์สัน ส่วนในกลางครับจะมีไวนาดุม เฮนเดอร์สัน แล้วก็เกต้านะครับ อาจจะรับมาแทน โจนนะครับ ซึ่งอาจจะให้พักนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนแดนหน้านะครับก็ประกอบด้วยซาร่าแล้วก็ฟามิโน แล้วก็มาเน่นะครับ ถือว่านะครับก็ full team เช่นกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับก็มีมาติฟนะครับที่ผ่านความฟิตนะครับ อย่างที่บอกครับก็จะมีริสวิลเลียมเป็นแบ็กอยู่นะครับ เพื่อการสัปดาห์ที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับ เมื่อเตียโกอัลคันทาร่านะครับสามารถกลับมาซ้อมเดี่ยวได้แล้ว หลังจากที่เก็บเจ็บนะครับในเกมกับเอเวอร์ตัน สำหรับนะครับ มาเน่นะครับถ้ายิงคริสตัลพาเลซได้ก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายสำหรับคริสตัลพาเลซเลยนะครับ เพราะว่ามาเน่เนี่ยนะครับยิงคริสตัลพาเลซมาตั้ง หกนัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับการไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ มาดูรูปเกมนะครับสำหรับนัดนี้นะครับ ยังไงก็นะครับผมก็ยังคิดว่าคริสตัลพาเลซยังคงมาในรูปแบบนะครับ ถึงแม้จะเป็น เจ้าบ้านก็ตามนะครับ ก็คงจะเป็นลักษณะของการรับแล้วก็รอโต้กลับนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็เช่นเดิมนะครับ ก็คงจะบีบขึ้นสูงนะครับ แล้วก็จะเก็บจังหวะสองให้ได้นะครับ เพื่อป้องกันการโต้กลับของ คริสตัลพาเลซนะครับ โดยจะมีซาฮาแล้วก็อายิวนะครับ ซึ่งเป็นตัวอันตรายมาก รวมไปถึงแม็กอาเธอร์ด้วยนะครับ อยู่ในแดนกลาง รูปเกมนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่านะครับลิเวอร์พูลก็อาจจะอาจจะบุกในรูปของ เป็นผู้มาเยือนนะครับ อาจจะบุกไม่ไม่เยอะมาก แต่ก็พยายาม pressing ให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็รอรอทำสกอร์ให้ได้นะครับ จบให้ได้ถ้านะครับประตูไหลนะครับ หนึ่งศูนย์ เนี่ยผมว่าอาจจะมีตามมานะครับ สกอร์ที่คาดว่าน่าจะนะครับก็ลิเวอร์พูลน่าจะเฉือนชนะนะครับ สองประตูต่อหนึ่ง ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าผลลิเวอร์พูลนะครับกับคริสตัลพาเลซจะเป็นยังไงนะครับ คืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับคริสตัลพาเลซเจอลิเวอร์พูลนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็นประเทศอังกฤษก็คืออยู่ที่เที่ยงครึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นของแสลงสำหรับเจอร์เก้นคล็อปเช่นกัน